จริงจริงๆเนี่ยถ้าถ้าใครที่ติดตามเอาของผมเองแล้วกันนะ
เออ
ไปไปไปดูย้อนหลังสักสี่ห้าปีเนี่ยผมแทบจะไม่เคยลงเรื่องปีชงเลย
เออ
คือคือคอนเทนต์เรื่องปีชงจากเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะคือมันมีเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่าคือหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสเรื่องเรื่องชงแบบ สามปีสี่ปีอะไรเงี้ยนะคือคนมาบ่นกับผมว่าโอ้อาจารย์
เออ
สองสามปีที่แล้วเพิ่งชงนี่ชงกันเมื่อยมือเลยนะมันชงกันบ่อยอย่างงี้
<chuckles> เออ
ซึ่งพอมันเป็นความเข้าใจผิดแล้วมันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเองคนเดียวเนี่ย ไปไปแบบไปเปลี่ยนเรื่องนั้นน่ะลำบาก
ค่ะ
นะครับก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเราก็ไม่พูดเรื่องนี้เลย
อา
ในในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่า
เออ
สิ่งที่ต้องเข้าใจกันก่อนคือว่าโดยหลักการเนี่ยชงมันมีอยู่แค่ปีเดียว
อืม
นะครับแล้วก็มันจะเกิดขึ้นกับเราก็ทุกสิบสองปีก็มาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
สิบสองปีมันจะชงครั้งหนึ่งมันไม่ได้ชงกันบ่อยสามสี่ปีแล้วมันก็จะมาแบ่งเป็น
เออๆ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่ชานมไข่มุกนะคือคุณจะไปเลือกเอาแบบชงยี่สิบห้าชงห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับนั้นเนี่ยก็ก็ต้องย้ำว่า
เออ <chuckles> หวานน้อยหวานมากเออ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวย
เออ
เขาต้องบอกว่าปีซวยปีนี้คือปีอะไร <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำศัพท์นั้นนะเขาใช้คำว่ามันเป็นปีที่ที่ชงมันคือการเปลี่ยนแปลง
อา ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็มีมีสิทธิ์ที่จะ ดีและไม่ดีก็ได้
อืม ก็คือใน ในมุมมองของหมอดู หรือว่า ส ตำราของพี่ช้าง คือมันมี ปีชงมันมีอยู่จริง
คือแต่ละคนมันมันมันมองไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าในในเชิงโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีในเชิงโหราศาสตร์จีน
อืม ค่ะ
และปีชงมันก็ เป็นความเชื่อในในกลุ่มศาสนาเต๋า
เออ
อ่าซึ่งก็ผูกพันกับศาสนาพุทธในแบบมหายาน
ค่ะ
เราเราก็จะเห็นว่าตามวัดตามอะไรก็จะมีเทพที่เกี่ยวข้องคือเทพเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาเป็นเทพเรื่องดวงชะตา
อืม อา
เหมือนบ้านเรามีการไหว้สวดนพเคราะห์อย่างเงี้ยมันก็คือดวงดาวทั้งเก้าดวง
อืม ค่ะ
จีนเขาก็จะมีไทสวยเอี้ยะซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตา
เออ
แต่บางทีพอคนไม่เข้าใจแล้วก็ไปเรียกทับศัพท์ว่าเขาเป็นเทพปีชงปีชงซึ่งเขาไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาดูแลทุกคนแหละ
อืม เออ
เพียงแต่ว่าไอ้คนที่ชงคืออย่างปีจอเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไกลท่านเยอะ
ค่ะ
พอไกลมากปุ๊บอะ เทพก็อาจแต่ตาไม่ค่อยดีนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเขาก็
อา เออ
ดูแลเราไม่ได้ก็เลยเกิดประเพณีการไปไหว้ขอพร
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยก็ก็ให้ให้เข้าใจตรงกันว่าคือบางบางบางคนก็มาบ่นกับผมนะว่าโอ้อาจารย์พอไปแก้ชงบางทีเจอแบบหลายพันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณชงจริงแล้วคือ
เออ เออ
คือโดยโดยคือโดยหลักการน่ะมันคือการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ
<chuckles> ค่ะ อืม
และคุณธรรมของจีนที่สำคัญสุดคือความกตัญญู
อืม
เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่ทำมาเพื่อให้เราระลึกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณเทพเจ้าที่เขาเราขอพรมาทั้งปีเนี่ยก็ขอบคุณท่านสักครั้งหนึ่งก็คือการไหว้เจ้า
อืม
นะครับแล้วเนี่ย
อืม
จีนก็ย้ำว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษต่อบุพการีต่อเจ้านายของเราต่องานของเราที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
คนกตัญญูก็ไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้า
เออ
ไม่
ซึ่งแสดงว่าการแก้ชงจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น
จริงๆมันจะเรียกว่าแก้ชงก็ไม่ได้ด้วยเพราะถ้าเกิดมันชงแล้วดีเนี่ยเราไปแก้ก็จะกลายเป็นร้ายนะ
อืม เออๆๆ
<laughs> เพราะเพราะเพราะแต่ที่บอกอันนี้มันเป็นคำศัพท์ของสำนักอื่นๆเราก็ไม่ไม่ไม่ไป
ค่ะ อา
ไม่เออไม่ไปเปิดสงครามกันนะแต่ว่า
เออ
ในในเชิงของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอ่ะคนสมัยก่อนเวลาชีวิตเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยต้องย้ายบ้านหรือต้องเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเพราะกว่าเขาจะเดินทางกว่าเขาจะมันไม่ได้สะดวกเหมือนเกาหลีอยู่หน้าปากซอยปัจจุบันเนี่ยถูกไหมแต่นี่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บทุกคนก็จะกลัว
อืม อืม ค่ะ เออ ค่ะ
แต่ว่าอ่ะจริงๆปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแทบจะในชีวิตเราเกิดขึ้นง่ายคนเปลี่ยนงานกันเยอะมากคนย้ายบ้านกันบ่อยขึ้นอันนี้ไอการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนแบบนั้นแล้วก็เอาเข้าจริงเวลาดูดวงจริงอ่ะมันไปดูแต่ปีอย่างเดียวไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็ดูมันไม่งั้นมันจะมีวันวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดมาเพื่ออะไรฮะ
อา
ถ้าไปดูแต่ปี แล้วคนเกิดปีหนึ่งมันก็มีตั้งเยอะแยะนะแต่ว่าเอาในในเชิงเวลามีคนถามมาว่า
เออ เออ
ตอนนี้ปีนี้ใครจะเป็นยังไงเนี่ยเวลาพยากรณ์เขาก็ต้องพยากรณ์ในเชิงภาพที่ทุกคนสามารถจะเสพได้แต่ถ้าไปบอกว่าถ้าคุณเกิดปีนี้เดือนนี้วันนี้เวลานี้เนี่ยโอ้โหสัมภาษณ์กันสี่ชั่วโมงก็ไม่จบหรอกคือคือ
ภาพรวม อืม เออ เออ
คือคอนเทนต์มันก็จะขึ้นดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือมันมีสิทธิ์ดีและไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็อย่าไปใช้คำว่าแก้
อืม
เพราะใช้คำว่าแก้แสดงว่ามันต้องไม่ดีมันถึงต้องแก้
อา
อันที่สองคือมันไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์อะไรเยอะ
อืม
นะครับคือถ้ามันมีที่คิดที่คิดตังค์แพงเราก็ไปหาที่ที่มันไม่เสียตังค์ฮะ
เออ
ท่านเหมือนผมว่าเหมือนร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารแบบแพงๆแล้วจะไปกินทำไมฮะเราก็ไปร้านที่มัน
ค่ะ เออ ก็ถูก
ถูกๆก็ได้แล้วอย่างที่ผมบอกคือสุดท้ายแล้วมันคือความกตัญญูถ้าเกิดเราเราเรามั่นใจว่าความกตัญญูบางทีไม่ต้องเสียเงินนะ
ๆอะเออ อืม
นะครับถ้าถ้าเราเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็ตอบแทนครูบาอาจารย์นะเพิ่งวันครูมานะฮะหรือว่าเนี่ยบุปการีของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนั้นเป็นเป็นความดีที่สุดแล้วหรือบางคนจะสบายใจเขาบอกเอ้ยฉันฉันสบายใจฉันจะพกเครื่องลงเครื่องรางมันไม่ได้เดือดร้อนชีวิตเราเขาก็ผมว่ามันก็ก็เอาแล้วแต่เอาเอาที่สบายใจ
อืม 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 เออ
แล้วก็ไม่เดือดร้อนดีที่สุดครับ
พี่ช้าง อย่างคนที่เสพข่าวแล้วเขายังแบบสับสน เริ่ม เริ่ม เอ๊ะ แล้ว ห้าสิบห้าสิบ อย่างเงี้ย ถ้าเขาตัดสินใจว่า อะ สมมุติว่าไม่ไหว้ได้ไหมคะ ปีชง อย่างเงี้ย ได้ไหมพี่ช้าง?
ก็อย่างอย่างที่บอกแหละเพราะว่าคือบางทีเหมือนเป็นโควิดนะไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าติดนะบางที
เออ เออ
<laughs> แล้วเนี่ยใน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 เรื่องชงเนี่ยคือดวงมันยังมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะนะ
ค่ะ
บางคนไม่ชงแต่พระเสาร์เข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือบางอย่างถ้ามันอยู่ในใจเราและอะไรมันแก้ใจเราได้ก็ทำไปเถอะถ้ามันไม่ได้เดือดร้อน
เออ อา อา
แต่ถ้าเกิดบางคนคนที่เขาไม่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรไปเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อืม อา
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนะ
เออ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของของจิตอ่าว่าว่าเฮ้ยเราแบบจิตใจเรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องไหน
อา
ต่อให้คนไม่มาทักเรื่องปีชงสมมติคนมาทักว่าเรามีไฝอยู่ตรงเนี้ยไม่ดีเนี่ย
อืม
ผมมันติดอยู่ที่หน้าเราเลยอ่ะ
อยู่ในใจ
เออ
อ่ามันมันอยู่ในใจถูกไหม
เออ
บางคนไม่สบายใจมากก็ก็คงต้องไปจี้ออกแต่บางคนก็บอกเอ้ยฉันมีมาตั้งนานแล้ว
อืม อา
ก็ก็ก็ทิ้งไว้แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ผลลัพธ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอะไรที่มันแก้ที่ใจเราได้แล้วก็ตัวเราไม่ได้เดือดร้อน
อา อืม
นะครับคือชีวิตผมทำงานมายี่สิบกว่าปีก็ผ่านการชงของคนหรือของตัวเอง
ค่ะ
มาเยอะบางคนก็ดีมากบางคนบอกอาจารย์ปีหน้าขอชงอีกได้ไหมเออ
อืม <chuckles>
นะครับบางคนก็บอกว่าชงมาก็ดื่มไม่เป็นไรเออ
เออ <chuckles>
อย่าอย่าอย่าไปซีเรียสกับมันมาก
เออ
คือผมว่าวันนี้บางบางทีเราก็สังคมเราใจร้อนกันเยอะไปนะคือมันก็เป็นศาสตร์นึงแหละคือจริงๆเราไม่ได้แก้ปีชงชีวิตเราก็ไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้แบบ
เออ
จะชิบหายอะไรคือ
เออ
คือแบบไม่ได้แก้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับคือมันมีมันมีศาสตร์อื่นๆอีกอีกมากมายสำคัญที่สุดคือถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณต้องไปศึกษา
เออ ค่ะ
เราหาความรู้ตามเว็บไซต์ตามเดี๋ยวนี้มันมีหมออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณก็ไปค่อยๆดูว่าเออทฤษฎีเขาว่ายังไงมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงถ้าดูแล้วมันดูเออมีหลักการมีเหตุผลเราก็ลองดู
อืม ๆ เออ อา
แล้วก็ดูว่ามันไม่เดือดร้อนกับทรัพย์สินหรือว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราครับ
ขออนุญาตค่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานพี่อ้ำออกอีเวนต์ค่ะเขาบอกว่า
เออ
อ๋อเขาโทรมาแล้วอ่า
หมอช้างทัก เรื่องความรักไม่เคยทักเขาเลย
อ่า อ่า
เออ
คือไม่ไม่ที่ไม่เคยทักเนี่ยเพราะว่าดวงมันยังไม่จังหวะมันยังไม่ใช่
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆก็ก็ไม่เชิงทักเขาหรอกผมก็พูดเวลาให้สัมภาษณ์ก็พูดตามราศี
อืม
ไปเรื่อยๆแหละว่าราศีนู้นดวงเป็นอย่างนี้ราศีนี้เป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญในปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ย
ค่ะ
ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรัก
อา
แล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วยอ่านะครับหนึ่งในนั้นก็
เยอะอืม คุณอั้ม
คุณอ้ำพัชราภา
อืม
อ่าพอพอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะครับ
ตลอดเลยเวลาเลยเหรอ
อ่านะครับเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เข้าทางเขาไงอ่า
เออ อืม
เข้าทางเขาก็ก็ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ย
เออ
คือถ้าอ้ำไม่มีผมก็เดือดร้อนอ่ะ
<laughs> เขา เขา เขามีแบบว่าซอกแซกกับพี่ช้างไหมว่า ยังไงจะต้องเสริมอะไรไหม หรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ถามช่วงหลังเยอะสุดเนี่ยคือใส่เสื้อสีไหนไปจับฉลาก ล่า
<laughs> ได้ดวงเฮง
โทรมาสามครั้งอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วอ่ะโทรมาสองผมไม่บอกเพราะว่าผมก็ไปจับด้วยไง
อืม <laughs>
คือเรื่องอะไรจะบอกอ่ะ
เออ
เราก็ต้องเอาเรากันเนาะ
คู่แข่งเนาะ
บอกบอกว่าเขาเป็นคู่แข่ง
เออ
ในงานมีอยู่สิบสิบกว่าคนเองเออเรื่องไปบอกอ้ำแล้วอ้ำได้รางวัลไปทำยังไงนะครับแต่โทรมาครั้งที่สามจะออกจากบ้านแล้ว
เออ เออ <chuckles> อืม
อาจารย์ต้องบอกนะว่าใส่เสื้อสีอะไร <laughs> ว่าจะออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเห็นว่าเขาใส่สีเขียวไปอ่าซึ่งอ้ำเป็นคนที่จับฉลากแล้วส่วนมากจะได้รางวัลที่หนึ่งคือที่หนึ่งคือรางวัลแรกที่ออกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
คือเรารางวัลที่น้อยที่สุด
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งที่ใหญ่สุดรางวัลที่หนึ่งคือรางวัลแรกอ่ะเขาก็มักจะได้แต่ว่ารอบนี้ก็แสดงว่าสีนี้ใช้ได้นะเพราะเพราะเขาได้รางวัลรางวัลที่รองลงมา
เออ อา ลองมา อา
รองลงมาจากจากของของน้องแอฟเขาอ่า
เออปกติพี่อั้ม พี่อั้มเช็กดวงกับพี่ช้างบ่อยไหมครับ แบบคอยถามคอยอะไรอย่างเงี้ย เขาความกังวล
จริงๆก็คุยกันเรื่องอ้ำเขาชอบโทรมาคุยเรื่องช้อปปิ้งซะเยอะหน่อย
เออ
อ่าบางทีก็ไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ชอบโทรมาคุยกันแต่ว่าโดยปกติผมว่า
เออๆ
เขาน่าจะกังวลเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมากกว่านะ
<chuckles> อยากได้รางวัล
คือเออเรื่องเออเรื่องเติม item เติมอะไรเขา
แต่ปีนี้เขาตั้งปณิ ปีนี้ปีนี้เขาตั้งปณิธานไว้เลยนะคะว่าจะต้องมีคนไปนั่งข้างๆเขา
เออ อา
โดยโดยทฤษฎีแล้วกันพอพูดถึงราศีพิจิกกันแล้วกันมันเป็นรามันเป็นราศีที่ดวงดี
ค่ะ เออ
เป็นราศีที่ที่ดวงดีในเรื่องนี้ใครเกิดราศีพิจิกนี้มีใครเกิดไหมพิจิกสิบเจ็ดพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวา
อืม ไม่มีเลย
ก็ก็จะเป็นราศีโอ้โหดูแห้งๆกันเลยนะไม่น่าดูน่า
เออแห้ง ๆเออ ไม่มีดวง
นะ เป็นราศีที่
<chuckles>
ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาอ่
อ๋
ก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังเมษานะ
รอดูเออ
อ่า
ดาวดาวดาวมันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสัมภาษณ์พรุ่งนี้หรืออะไรมันยัง
เออเออ
ยังไม่มา รอรอนิดนึงรอนิดนึง
แต่ดูพี่อ้ำเขาจะมีรางวัลแบบว่าได้ถูกเรื่องความรักครั้งใหญ่ไหมคะพี่หมอ
เออ
คนเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยพระเจ้าเขาก็ให้บางบางอย่าง
ค่ะ
อ่
อ่า
ต้องแลกกั
แต่
าก็
น
แต่เขาเขาก็บางคนก็อย่างที่เราเคยได้ยินแหละว่า
ต้องแลก
lucky in game
อ่
เออ
แล้วบางบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนแบบ
า
อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขนะอ่าวันก่อนไปไปไหว้พระกันที่อยุธยาเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็ enjoy นะเออ enjoy ขนาดปกติร้อนๆต้องหงุดหงิดนะแต่ว่าเออครั้งครั้งนี้แบบ
เออ เออ
ไม่หงุดหงิด
ได้ทำบุญเราก็ห้ามมาเยอะด้วยแหละว่าเออนะครับอยู่ในวัดอยู่ในวัดเออ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วเนาะพี่ช้างนะ
นะครับก็ก็ก็ผมว่าคือเขาเขามีมีเขาได้รับความรักเยอะนะจากเพื่อนจากครอบครัวจากคนรอบตัวนะเนี่ยคนคนที่จะมาก็ก็คงต้องต้องต้องเลือกหน่อยแหละก็ต้องต้องคัดสรรกันครับ
เออ ค่ะ เออ อ่า
เป็นนักธุรกิจไหมฮะ
โอ้ยังไม่รู้เลยยังยังไม่เลยต้องเลยเมษาสิ
อ่
อ
เขาบอกเขาบอกว่าประ
า
่า
มาณกลางปี
อ่าก็คือจริงๆก็สิ้นสามเข้าพฤษภาแล้วก็จริงๆพฤษภามิถุนาไปแล้วก็เอา
มิถุนา
อ่า
เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหม
เขา
ใช่
ไม่ได้นินทาเลยผมใช่ไหมอ่า
บอกว่าเขาบอกว่าปกติหมอช้างไม่เคยทักเขาเรื่องความรักเลย
เออ
อ๋ออ่าคือก็ก็คิดว่าดูจากช่วงเวลาแล้วก็ต้องทักกันแหละเพราะเลยจากนี้ไม่ได้ทัก
โอเคขอบคุณค่ะพี่ช้างค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจ้า